สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Bossa พาเพลินกันนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปนะครับว่าที่ผมทำบ้านไปประมาณ 13 EP เนี่ย ทำอะไรไปบ้าง ก็ที่ผมหมายถึงสรุปเนี่ยก็คือตั้งแต่ EP 1 ยัน EP ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะไม่ได้บอกเรื่องราคาอะไรไว้นะครับแต่จะสรุปคร่าวๆให้ว่ามันประมาณเท่าไหร่รวมๆแล้วแต่ถ้าอยากรู้ราคาแบบละเอียดผมแนะนำให้ไปดูช่องพ่อผมนะครับ เริ่มมา EP แรกนะครับของการทำห้องนะครับก็คือการปรับพื้นให้เรียบครับเพื่อเตรียมสำหรับการทำพื้นยางในอนาคตหรือว่าปูกระเบื้องยางในอนาคตที่ทุกคนเห็นไปใน EP ล่าสุดนั่นเองและปูนที่ผมใช้ในการปรับพื้นนะครับก็คือปูนเกลาครับซึ่งก็ไม่ต้องทาหนามากนะครับให้พื้นเนี่ยมันเรียบๆก็พอ แล้วใช่ครับก่อนที่เราจะทำการเนี่ยปรับพื้นหรือว่าเทปูนลงไปเนี่ยเราอย่าลืมเอาไม้นะครับมากั้นแล้วก็ใช้ตัวแดมนะครับ เนี่ยปิดรอยที่มันเหลืออยู่นะครับถ้ามันเป็นปูนปกตินะครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะทุกคนเพราะมันเหนียวนะแต่ปูนที่เราใช้นะครับเป็นปูนเหลวนะเราก็เลยต้องเอาตัวแดมเนี่ยมาปิดเอาไว้แล้วก็เอาไม้มากั้นไว้นะครับเพื่อให้มันไม่หกเลอะเทอะครับและเรียบร้อยครับเราก็ได้พื้นปูนเรียบๆมาแล้วนะครับไปต่อกันที่ EP 2เลยครับ แล้วก็ใน EP 2นะครับก็คือการเสริมพื้นนะครับแล้วก็ติดตั้งวงกบประตูครับเพื่อเตรียมตัวนะครับในการเอาประตูเนี่ยมาวางครับ แล้วใช่ครับเปิดมานะครับเราก็แน่นอนครับเราก็ต้องมีไม้ก่อนก็คือไม้จากรอบที่แล้วนั่นแหละครับที่ผมเนี่ยเอากั้นเอาไว้จากการเทปูนเพื่อทำการปรับพื้นนะครับ แล้วทีนี้เสร็จปั๊บนะครับเราก็มาทำการเอาแดมนะครับมาปิดนะครับจากฝีมือรอบที่แล้วที่ทำการปรับพื้นไปก็ถือว่าคล่องขึ้นเยอะครับ และแน่นอนครับว่าเราก็ต้องผสมปูนแล้วก็ทำการเทปูนลงไปอย่างเดิมปกติเลยครับแต่ให้อยู่ในกรอบที่เราตั้งไว้นะทีนี้วิธีเทนะครับเราจะเริ่มเทจากพื้นที่มันเอียงสูงก่อนเพราะว่าบ้านผมเนี่ยพื้นมันเอียงครับก็ให้เริ่มจากอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเทจากด้านที่สูงก่อนเพราะปูนนะครับมันจะค่อยไหลจากที่สูงนะครับไปยังที่ต่ำครับหน้าที่ของเราเนี่ยก็ค่อยเกลี่ยนะครับให้ปูนเนี่ยมันอยู่ทั่วๆก็พอครับ และ EP 2 ก็เสร็จไปก็คือการปรับพื้นแล้วก็ทำการทำวงกบประตู EP 2 ได้ทำการสำเร็จเรียบร้อยครับต่อไปก็ไป EP 3 กันเลยครับ จริงๆเนี่ย EP 3 กับ EP 4 เนี่ยผมจะขออนุญาตรวมกันไปเลยนะครับเพราะว่ามันก็คือการทำโครงข้าวนั่นเองซึ่ง EP 3 นะครับก็คือการตั้งพื้นโครงข้าวให้เรียบร้อยนะครับ EP 4 นะครับก็คือการจัดการโครงข้าวให้เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดครับ จริงๆ EP นี้ไม่มีอะไรให้พูดถึงมากครับเพราะมันเป็นการทำโครงตั้งโครงแล้วก็ตัดโครงเฉยๆครับก็คือทำการวัดตัดแล้วก็วางครับแล้วก็เว้นระยะ 60 เซน 50 เซนตามกันไปครับ และเรียบร้อยครับพอเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ แล้วก็เดินมาถึง EP ที่ 5 แล้วนะฮะก็จริงๆ EP ที่ 5 เนี่ยมันเป็นการติดตั้งหน้าต่างครับก็รวมๆแล้วนะครับที่สรุปได้ก็คือการทำโครงครับเพื่อทำการวางหน้าต่างนะครับเพราะเนื่องจากว่าหน้าต่างเนี่ยมันค่อนข้างหนักครับถ้าให้เราวางแล้วติดดื้อๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะล้มหรือหล่นลงมาได้ครับเพราะงั้นนะครับเราก็จะทำโครงเพิ่มนะครับให้ตรงหน้าต่างนะแล้วเสร็จปั๊บเราก็ทำการติดหน้าต่างเข้าไปอย่างที่เห็นในคลิปเลยครับที่ผมใช้นะครับเป็น หน้าต่าง UPVC ครับแล้วก็ราคานะครับไม่แรงครับ ก็ทีนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้รูปร่างหน้าต่างและก็โครงของหน้าต่างเนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ใน EP ต่อไปนะครับ มันเป็นการติดตั้งประตูครับใช่ครับ ติดตั้งประตู และประตูที่ผมใช้นะครับ จะเป็นประตูอลูมิเนียมบานเลื่อนนะครับ แต่ว่าใช่ครับ ผมไม่ได้ไปซื้อมาใหม่นะครับ เพราะว่าผมเอาของเก่าเนี่ยที่มีอยู่แล้วมาใช้ และแน่นอนครับ เราก็ต้องเริ่มจากการตั้งโครงก่อนครับ หรือว่าทำโครงให้ตัวประตูของเรานั่นเอง ทีนี้นะครับ พอทำโครงเสร็จตัดเหล็กใส่ตะปูอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยใส่น็อตอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ได้เวลายกประตูของเรานะครับ มาตั้งนะครับ แต่ผมบอกเลยครับ กว่าจะตั้งได้นะ ถ้าทุกคนไปดูใน EP นั้นก็ทุลักทุเลใช้ได้เลยครับ โอเคครับ แล้วก็ EP ต่อๆไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหมือนการรวบรัดไปเลยนะครับ ก็คือ EP 7 นะครับ EP 8 นะครับ แล้วก็ EP 9 ครับ ใช่ครับ 3 EP นี้ผมจะถือว่าเงินผมรวบรัดไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นส่วนเดียวกันครับ ใช่ครับ ใน EP 7 นะครับ ผมได้ทำการติดผนังเบานะครับ หรือว่าสมาร์ทบอร์ดนะครับ ของกำแพงห้องนะครับ ด้านนอกครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ EP 8 นะครับ ผมได้ทำการติดตั้งที่กันเสียงและที่กันความร้อนนะครับ ก็ถือว่าติดดีมากๆนะครับ แล้วก็ที่ต้องระวังนะครับ ก็คือเรื่องของตัวที่ติดกันเสียงเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าโดนผิวเข้าไปนะครับ มันจะทำให้เป็นผื่นแล้วก็คันหนักมากๆครับ เพราะงั้นเนี่ยต้องมีชุดป้องกันค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เหมือนที่เห็นในคลิปเลยครับ แล้วพอเราติดแผ่นกันเสียงเสร็จครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นกำแพงภายในหรือว่าผนังภายในนั่นเองครับ ซึ่งวิธีติดก็เหมือนผนังภายนอกเลยครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวเดียวกันด้วยครับ ก็เลยไม่ได้มีอะไรมาก ผมก็เลยขออนุญาตรวบรัดทั้ง 3 EP นี้ไว้ด้วยกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็ไปต่อกันที่ EP ต่อไปเลยนะครับ ก็เข้าใกล้ EP ที่เราทำล่าสุดกันแล้วนะครับ ซึ่ง EP ต่อไปนะครับ ก็คือ EP โป๊ผนังยิปซั่มปิดรอยผนังนั่นเองครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ ก็เป็นการที่ผมเนี่ยเคยพูดเอาไว้นะครับว่าเนี่ยเราทำผนังเนี่ยแล้วมันมีรอยเยอะมากเลย แล้วก็แบบติดตะปูพาดด้วยทำยังไงดีป้าผมนะครับก็เลยบอกว่านี่ไงเรามีโป๊ผนังยิปซั่มนะครับ ซึ่งวิธีการทำสรุปแบบรวดลัดนะคือเราเนี่ยจะมีตัวน้ำนะครับ ถังช้อนนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ที่เอาไว้คนนะ แล้วก็จะมีตัวผงยิปซั่มครับ ก็ให้เอาผงยิปซั่มนะครับ ผสมกับน้ำนะครับ แล้วก็คนๆครับ ให้มันเหลวๆหน่อยนะครับ แล้วเสร็จปั๊บนะครับ เราก็เอาเกลี้ยงเนี่ยทำการตักมันขึ้นมาครับ แล้วก็เอาไปปาดปิดรอยกำแพงได้เลย และใช่ครับ พอเราทำการปาดยิปซั่มเสร็จนะครับ พอยิปซั่มแห้งนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ เอาที่ขัดหรือกระดาษทรายนะครับ มาขัดให้ยิปซั่มนะครับ มันเรียบๆครับไปกับกำแพง พอทำเสร็จออกมานะครับ ก็ถือว่าสวยน่าดูแล้วก็ไม่มีรอยแล้วครับ ไปต่อกันที่ EP ต่อไปกันเลยครับ มาต่อกันที่ EP ต่อไปนะครับ ก็คือทาสีนั่นเองครับทุกคน ใช่ครับ EP ต่อไปครับ คือทาสีห้องครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับ รวมๆก็คือการทาสีห้องครับ เริ่มมานะครับ ให้เราเนี่ยทาตัวสีรองพื้นก่อนครับ พอทาสีรองพื้นเสร็จนะครับ ให้เราเนี่ยทาสีหลักของเราลงไป ซึ่งสีที่ผมเลือกก็เป็นสีออกเทาๆน้ำเงินนะครับ ก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงใช้ได้นะครับ ก็กระป๋องหนึงก็ปาไป800นะครับ เพราะว่าเป็นสีแท้ครับที่ผมเลือกผสมเอง จริงๆเนี่ยการทาสี เทาลงไปที่เป็นสีหลักนะครับ ก็ไม่ได้ทาแค่ครั้งเดียวนะ ก็ถือว่าทาไป 2-3 ครั้งนะฮะ ให้สีมันเข้มแล้วก็พอใจนะครับ ซึ่งออกมาก็สวยพอใจผมเลยครับ EP ต่อไปครับ EP ที่ 12 นะครับ ก็คือการติดผนังนะครับ ก็ผนังที่ผมใช้ก็จะเป็นเกรดที่ดีหน่อยนะครับ ก็นี่เลยนะฮะ ก็จะมีเป็นลายหยดน้ำนะครับ กับลายสีขาวนะครับ แน่นอนครับว่าวิธีติดนะครับ ไม่ค่อยได้มีในคลิปผมนะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ พ่อผมเนี่ยเป็นคนจัดการให้ครับ เนื่องจากว่ามันเป็นงานที่สูงนะครับ หลักๆหน้าที่ของผมเนี่ยก็คือการเอาตัวแผ่นผนังเนี่ยไปวางไว้ก็พอครับ และ EP สุดท้ายนะครับก็คือการติดตั้งกระเบื้องยางนะครับ ก็กระเบื้องยางที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นลายไม้ครับ แล้วก็วิธีติดก็ถือว่าไม่ยากครับ แต่ว่าของผมเนี่ยเป็นอีกแบบนึงครับ กระเบื้องยางมีหลายแบบครับ มีแบบติดกาวมาเลยกับอีกแบบนึงก็คือเราต้องทากาวเอง ซึ่งแบบที่ผมใช้นะครับก็คือทากาวเองนะครับ แล้วเสร็จปั๊บก็ค่อยติดลงไปนะ เพราะว่าสำหรับห้องผมเนี่ยใช้แบบนี้มันง่ายกว่าครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ผมปูเนี่ยเป็นพื้นปูนครับ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณนี้ครับสำหรับ 1-13 นะครับ EP ของเราห้องก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเอาให้ดูนะครับ ก็คือตัวห้องที่เสร็จแล้ว แล้วก็มีอะไรครบเรียบร้อยเตียง2ชั้นโต๊ะคอมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จริงๆก็ตอนนี้ก็เหลือแค่เตียง2ชั้นแล้วนะฮะ และปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย ก็สำหรับใครที่อยากฟังสรุปแบบละเอียดเรื่องราคาและละเอียดกว่านี้ผมแนะนำให้ไปดูช่องของพ่อผมช่อง T3B นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามนะครับ วันนี้ผมไปกันแล้วครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมและให้กำลังใจมาตลอดครับ